ตั้งแต่ อี พี แรกแล้วนะพี่ ผมว่าผมกลับดีกว่าไหมพี่ เรา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไม่
มันบังเอิญมันบังเอิญ
เอาไว้วันหน้าดีกว่าไหม
สวัสดีครับพบกับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเรา Ghost Way นะครับ
Ghost Way นะครับ
ทางของผี
ครับผม อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองครับ
สองครับผม
หลังจาก อี พี แรกที่ ผมได้มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผีปลายเตียงให้กับ ทางบ้านได้ได้ได้ฟัง
ครับ
ครับแต่วันนี้เรามาในลุคแบบว่า safety กันหน่อย
safety กันหน่อย
ใช่ช่วงนี้โควิดนะ
ครับ ตามนโยบาย
ก็น่ากลัวนะครับให้คนทางบ้าน safety เหมือนที่เรา safe ด้วยนะครับ
ครับผม
ก็วันนี้ อี พี สองนี่เป็น อี พี ของคุณต้นละเพราะ อี พี แรกที่ได้ที่ได้แชร์ไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
มีเรื่องอะไรที่ให้คนทางบ้านได้ฟังแบบว่าตื่นเต้นก่อนนอนมีบ้างไหม
มีแน่นอนแล้วพี่
อ่าแจ่มเลยถ้างั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าไหมครับ
ครับผม
โอเคครับผม
ก็เป็นเรื่องที่ผมเองเนี่ย เจอมากับตัวเลย
อ่าฮะ
ช่วงนั้นเนี่ย ผมเคยได้ไปทำงานที่จังหวัดนครสวรรค์พี่
อ๋อ
เป็นเกี่ยวกับ ก่อสร้างงานก่อสร้าง
ครับ
ครับ ก็เราก็ต้อง นั่งรถไป จากสุพรรณเนี่ย ไปถึงนครสวรรค์เนี่ย ไปถึงที่นู่น ประมาณห้าโมงเย็น ใช่ครับแล้วเราก็ต้องทำที่พักกัน
อ๋อ
ซึ่งที่ที่พักที่เราจะทำกันเนี่ย เราต้องไปทำกันอยู่ข้างในโกดังเก็บข้าวของธกส
ครับ
ครับ แต่เป็นโกดังร้างแล้วนะพี่ที่เขาไม่ได้ใช้งานแล้ว
ครับ
ครับผม เราก็ทำกันเอาไม้ยูคามาทำขึ้นห้องขึ้นอะไรกัน แล้วก็ เอาสังกะสี กั้นไว้ให้เป็นห้องส่วนตัว
อ๋อก็เหมือนเหมือนแคมป์คนงานทั่วไปใช่ไหม
ครับผม ซึ่งตัวผมเองเนี่ย หลังจากที่ทำเสร็จแล้วผมก็ได้เลือกห้องห้องทางขวามือ
ครับ
อยู่ท้ายสุดเลยพี่กะว่าไม่มีใครมายุ่งกับผมแล้ว
นอนคนเดียว
กะนอนคนเดียวเลยสบาย
อ๋อ
แล้วคนอื่นเขานอนห้องไหนนั้นก็เรื่องของเขาแล้ว
<laughs> ครับ
ครับผม
เขาไปกันหลายคนไหมครับเนี่ยไอ้ที่เวลาเขาไปทำงานกันอะไรเงี้ย
เขาไปเขาเรียกกันเป็นทีมงานก็มีสิบสี่คน
อ๋อก็เยอะอยู่นะเยอะอยู่
เยอะครับ
ครับ
ก็เป็นงานรับเหมาของลูกพี่เขานะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคครับต่อเลยครับ
ก็เราก็ จัดข้าวของเราที่เราเตรียมมาเนี่ย ไว้ตะไว้ที่ห้องของเรา แล้วก็จัดที่นอนจัดนู่นจัดนี่ เสร็จเนี่ย แล้วก็ออกไปอาบน้ำ ออกไปอาบน้ำกินข้าว แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ
ครับ
ซึ่งคืนนั้นน่ะ ประมาณตีสอง
ดึกแล้วดึกแล้ว
ดึกแล้ว ดึกแล้ว คนอื่นนี่นอนกันหมดแล้ว
ครับ
ตัวผมเองเนี่ยยังเล่นโทรศัพท์อยู่เลย
อ๋อ
คือเป็นคนนอนดึกชอบเล่นเกมเล่นอะไรเงี้ยครับพี่
อ๋อปกติของวัยรุ่นเลยครับ
ครับ ใช่ครับผม เล่นไปสักพักหนึ่ง ผมได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง ดังเหมือนคนเดินนะพี่ดังแครกแครก พร้อมกับเสียงตวน
เสียงโซ่
เสียงโซ่ตวนแบบนักโทษอะพี่
โอ้โห
เดินวนอยู่ในห้องผมเนี่ยประมาณสักสองสามรอบ ผมเลยตัดสินใจวางโทรศัพท์พี่ หันไปดู ในห้องนี้ว่างเปล่าโล่งเลยพี่ ไม่มีใครเลย นอกจากผมคนเดียว
และเสียงนั้นนะครับ ก็หายไปด้วย
หายไปด้วย มันเงียบกริบเลย ตอนนั้นคิดในใจว่า ทีมงานเนี่ยแกล้งเราแล้ว
คือเราคิดว่าคนที่แคมป์งาน
ใช่
แกล้งเรา
แกล้งเรา
ไม่ได้คิดเรื่องเกี่ยวกับ
ไม่ไม่ได้คิดเลยพี่
อ๋อ ครับ
ครับ หลังนั้นเนี่ย พรุ่งนี้เช้าอ่ะเราต้องทำงาน ผมเลยตัดสินใจวางโทรศัพท์แล้วชาร์จแบตเอาไว้แล้วผมก็หลับไปคืนนั้นผมหลับไป
ครับ
ตื่นเช้ามาก็ทำงานตามปกติเข้าแปดโมงเช้าเลิกหกโมงเย็น
อ๋อ
กลับมาก็เตรียมตัวไปอาบน้ำก็เดิน เลาะไปเพราะว่าห้องมันมันจะเป็นสองฝั่งผมก็เดินตรงกลาง ตรงออกไปที่จะไปอาบน้ำ
ครับ
ผมก็พูดตลอดทางเลย ถ้าคืนนี้ได้ยินเสียงอีกนะ เจอดีแน่ แล้วผมพูดดังด้วย
ท้าทายเลย
ท้าทายกะไม่ใช่ผีแน่นอนพี่ ยังก็ทีมงานเราเนี่ย
อ๋อ ก็คือบอกกล่าวให้เขารู้เลย
ใช่ กะว่ามาเนี่ยเจอดีแน่
อ๋อครับผม
ครับผมก็ไปอาบน้ำ กลับมามากินข้าวทำกิจกรรมปกติ
ครับ
เท่านั้นแหละพี่คืนที่สอง ตีสองเลยพี่เวลาเดิม
เรายังเล่นโทรศัพท์อยู่เหรอหรือว่ายังไง
ตอนนั้นไม่ได้เล่นพี่คือ เรานอนไปแล้ว
ครับ
ประมาณตีสองเวลาเดิมเนี่ยแหละพี่
อ่าอ่า
ผมได้ยินเสียง แครกแครกมาพร้อมเสียงตวนเหมือนเดิมเลยพี่
อ๋อ
แต่จังหวะนั้นอะ ผมจะลืมตามาดู
ครับ
ตอนแรกอะลืมตามาไม่เห็นอะไร แต่ ผมเริ่มอึดอัด
อ่าอ่า
ตัวผมก็ขยับไม่ได้
ครับ
แต่ตะโกนก็เสียงไม่ออกอะพี่เสียงมันอยู่ข้างในอะ คือ พี่เข้าใจแบบ คล้ายๆเหมือนผีอำอะพี่
อ่าอ่าผมเคยเจอผมเคยเจอผมเคยเคยเป็นมาอยู่ครับเข้าใจอยู่
อ่า ใช่พี่ สักพักหนึ่ง ผมก็ได้ยินเสียงเขาเข้ามาใกล้ๆ ผมหลับแค่กระพริบตาปุ๊บ ผู้ชายคนนั้นอะ ผมเห็นเป็นผู้ชายนะพี่
ครับ
เดินเข้ามาเอาเท้าเนี่ยเหยียบหน้าอกผมไว้
เฮ้ย
แล้วเขาชี้หน้าผมมึงออกไป
เฮ้ย
โอ้ยพี่อะไรอะ
โอ้ เลือด โอ้ยมันไอ้นี่ ไม่มีไรไม่มีไรคุณต้น
ไม่ตั้งแต่ตั้งแต่ อี พี แรกแล้วนะพี่ ผมว่าผมกลับดีกว่าไหมพี่เรา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไม่
มันบังเอิญมันบังเอิญ
เอาไว้วันหน้าดีกว่าไหม
ไอ้ไอ้นี่มันเก่าเลยด้วยมันมันน่าจะหลุดเองแหละ
พี่ สอง อี พี แล้วนะ
เฮ้ยไม่มีอะไรคุณต้นไม่มีอะไรไม่มีอะไร คุยก่อนคุยก่อนอ่าต่อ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  ครับ
พี่พี่ไม่เอาแล้ว
เฮ้ยไม่มีอะไรคุณต้นอ่ะต่อต่อ อ่ะเดี๋ยวเอางี้เพื่อความสบายใจหลังจากจบจบตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปจุดธูปขอขอขมาเขาเลยดีกว่าโอเคไหม
ครับครับ
โอเค ต่อนะโอเคครับ
ซึ่ง เขามายืนเหยียบหน้าอกผม
ครับ
และเขาบอกว่ามึงออกไป ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ผม คิดในใจคือ ผมทำอะไรไม่ถูกอ่ะผมจะตะโกนเรียกใครก็ตะโกนไม่ได้
ครับ
มันแน่นหน้าอกมันจุกเหมือนที่เหมือน คนจะหมดลมหายใจอ่ะ มันเริ่มหายใจทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ยพี่ สักพักหนึ่งผมได้ยินเสียงมีคนมาเรียก ผมก็ไม่รู้ว่าใครหรอกเขามาเรียก แต่ตอนนั้นอ่ะผมก็ ยังขยับตัวไม่ได้แต่รู้ว่ามีคนมาเรียก
อ่า อ่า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 
แล้วก็รู้อีกตัวอีกทีหนึ่งคือ เขาเข้ามายังไงไม่รู้ เขามา เขย่าตัวผม
อ๋อมี
ซึ่ง
มีคนเข้ามา
ครับ
ในห้องเรา
ใช่พี่
ครับ
ซึ่งตอนนั้นพี่เขาบอกว่าเขาเห็นผมเนี่ยเหงื่อแตก แล้วก็มีอาการเกร็ง ตาค้าง
แล้วอ๋อเข้ามาเจอ
เข้ามาเจอพอดีพี่
โอ้โหถ้าไม่เจอตอนนั้นผมว่าน่าจะแย่นะเพราะไอ้เหตุการณ์ที่ผมเคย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 เจอบางทีนะ
ผม
มันหลุดยากมากนะ
ใช่พี่ เขามาเจอ แล้วเขามาสะกิดจนผมได้สติรู้สึกตัว ผมก็เลยเดินออกจากห้องนั้นก่อน แล้วไปนั่งที่ห้องเขาแล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่ผมได้เจอเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
ให้เขาฟัง
ครับ
ดังนั้นตอน ตอนตอนเออตอนเช้า เขาก็พาผมไปจุดธูป แล้วก็บอกกล่าว
เจ้าที่เจ้าทาง
ว่าเจ้าที่เจ้าทางที่ว่าขอเข้ามาว่า เรามาพักอาศัยที่นะให้ปกปักรักษาคุ้มครอง
อ๋อ คือเรามาทำงาน
ใช่พี่แล้วหลังจากคืนนั้นผมก็ไม่เคยได้เจออะไรอีกเลย
โอ้ โหน่ากลัวเลยเมื่อกี้ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นด้วย อยู่ๆก็ ร่วงลงมา อยู่มาเป็นปีเป็นชาติไม่ไม่เคยร่วงนะครับตรงนี้อันนี้อันนี้พูดจริงๆอยู่ๆก็ร่วงลงมา แต่ไม่น่าจะมีอะไรมันน่าจะเก่าเพราะเพราะดูจากไอ้ตัวตัวลวดแล้วเนี่ย มันมันก็เก่าอยู่ โอเคนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าของคุณต้น
ครับผม
นะฮะ ก็ฝากไว้กับทางบ้านด้วยแล้วกันว่าในการที่เราจะไป ค้างอ้างแรมที่ไหนอะไรยังไงนะมันก็ต้อง จุดธูปจุดอะไรบอกเจ้าที่เจ้าทางเขานะ
ก็บอกกันทุก อี พี
ครับและที่สำคัญเนี่ย คุณต้นเนี่ยไปท้าทายเขาด้วยไง
ก็ตอนแรกผมก็ไม่รู้ไงครับ
เอออันนี้อันนี้ก็เลยไอ้คืนแรกเขาแค่เหมือนเดิน เตือนเราพอคืนที่สองก็มีการเหมือนท้าทายเกิดขึ้นนะเนาะแต่คุณต้นก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราไปต่างที่ต่างถิ่นจะไปท้าทายสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะฮะ
ครับ
ครับแล้วยังไงเดี๋ยว อี พี หน้า
น่าจะมีแขกรับเชิญ
อ่า อี พี หน้ามีแขกรับเชิญแต่
ซึ่งจะเป็นใครก็
ใช่
ต้องติดตามกัน
แต่ถ้าเจอเหตุการณ์เหมือนที่เราเจอนี่คงจะไม่มาแน่นอนเลยเนี่ยผมว่านะ
ครับ
ตอนนี้ใจใจอยู่กับตัวยังเนี่ย มาแล้วนะมันไม่มีอะไรเดี๋ยวจบนี่เราไปจุดธูปเลยเดี๋ยวผมพาไปจุดธูปเลย
ก็ ครับ ครับครับ
โอเค ถ้าไงก็ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับติดตามพวกเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใน
ครับกด subscribe นะครับ ครับ
อี พี ต่อไป
ครับผม
วันนี้เราทีมงาน Ghostway ขอลาเพียงแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ